จุ่ม
เก็บคือกัน
เก็บเก็บ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อถือ บางท้องถิ่นกะบ่คือกันเด้อ สบายดี สบายดี แล้วกะสวัสดี FC ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมแม่น้องกิ๊บเนาะ แม่น้องกิ๊บกะทักทายสบายดี ตอนช่วยๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงกะจักเป็นจังได๋ เป็นสีแหบๆ จักหน่อย เพราะว่าอันเป็นนำร่างกายบ่จักพี่น้อง นอนดึกแน่ช่วงนี้ อันเพราะว่าอีพ่อลาวบ่สำบายนะ มื้อวานนี้บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งกะต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ พาอีพ่อลาวไปปัวเนาะ ไปหลายๆ ด้านพี่น้องเอ้ย ไปโฮงหมอแน่ ไปคลินิกแน่ ไปทางหมอพื้นเมืองแน่ มื้อวานนี้นะ ไปหลายอย่างผสมประสานกัน อันใดดีก็ดี ก็เอาพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าบ่ได้ลงคลิปพาอีพ่อเพิ่นไป แต่ว่ามื้อวานนี้มาเมื่อคืนนี้ก็รู้สึกว่าไคแน่ ดีขึ้นหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคืนมื้อวานนี้ติพี่น้อง ประมาณอัน 11 โมงกลางคืนเนาะ ลาวเจ็บพี่น้อง เจ็บแต่สันหลังนี่ซัดมาใส่อันหน้าเอิกนี่ แล้วก็เจ็บไตไปในแขน จนไห้พี่น้องเอ้ย ก็จนไห้นำพ่อเนาะ แต่อีตนสนอกเนาะ เฮ็ดจังได๋ เฮาเจ็บแทนบ่ได้พี่น้อง กะแม่น้องกิ๊บก็ได้แต่ซอกหาโฮงหมอหรือว่าบ่อนที่ປິ່นปัวบ่อนที่ดีๆ มื้อนี้กะฟังเบิ่งอาการจักหน่อยเนาะ แต่ว่า <laughs> กะในขณะที่อันฟังเบิ่งอาการอีพ่อกะสิลงซ่อนพี่น้องเอ้ย ซ่อนฮวก เพราะว่าอยู่อันเฮือนนี่มันมีไฮ่นาเด้ นี่ข้างไฮ่นานี่ หน้าตีนเฮือนพี่น้องเอ้ย ก็ได้ว่าสิลองลงซ่อนว่ามันสิมีอยู่บ่ฮวกหั้นนะ ได้หยังก็เอาว่าแต่มันกินได้เนาะ แต่ว่าก่อนสิไปก็สิไปถามอาการอีพ่อก่อนสักหน่อย โอเค แต่ว่าก่อนไปแม่น้องกิ๊บก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่ส่งกำลังแรงใจมาให้อีพ่อสะดอกเนาะ ไป นี่สมุนไปนำพี่น้องเอ้ย น้องกิ๊บ อ่ะ เราสบายลูก
สบายดีป้าลุงเด้อ
อีดาจะไปไส บอกป้าลุงก่อน หันหน้าพี่
ไปสวนลูกเขต
ไปสวนลูกเขต เออ ไปลูกไป เจ้าคิดฮอดบ่ พ่อปันคิดฮอดบ่ เฮ้อ <laughs> นี่ มาแต่กรุงเทพฯ ผู้ว่ากรุงเทพฯ เอาสำบายดี เอา
สบายดีเด้อ
เอาแนม แนม แนมป้าลุงอยู่พี้ติ
สบายดีเด้อ
โอ้ย เอาสวัสดีครับ เป็นบ่
ครับ
ครับ โอ้ เจ้ามาแต่ไทยบ่ล่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เออ เจ้าสิไปไสบัดนี้
ซ่อนฮวก
ซ่อนฮวก เออ พ่อจะไปไส
พ่ออยู่บ้าน
พ่ออยู่บ้าน พ่อชมไม้ใด
ชมไม้
พ่อชมไม้ ปะ เสียใช่นี่บ่ฮวกนะ ไป ไปซ่อนบาดนี้ ไป คู่ซ่อนกะเป็นแม่น้องไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาแต่กรุงเทพฯ เอื้อยอีกผู้หนึ่งแม่น้องกิ๊บ เอื้อยต่อๆ แม่น้องกิ๊บหั้นนะ ผู้ที่สอง ไป เดี๋ยวอัน ไปถามเบิ่งอีพ่อก่อนจักหน่อยแล้วจั่งไปซ่อนแม่น้องไม้ เพิ่นไปถ่าพุ่นน่ะนะ พุ่น นี่ เดี๋ยวถามอีพ่อก่อน เป็นจะได้ เป็นจะได้พ่อโอ้กลมก้อนบอลอยู่นะกะ ใครแน่บ่จักหน่อย
ใครแน่จักหน่อย
ใครแน่จักหน่อยเป็นน้ำลูกเต้ามาครบนี่ได้เบิ่งชง
แม่แหน่
ดีแล้วเนาะกำลังใจ
โอ้ย
นี่ เช้าเลยเจ็บใจกับมือกะเช้ามึนนะบ่
ยังเบื้องนี่จักหน่อย
ยังเบื้องนี่จักหน่อยเอ้านั่งท่า สิไปชอนหัว แม่ชีวิได้ท่า นี่ บอนชอนกะอยู่ต้นนาเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนตะกะอีแม่เอาปลดเกือบก่อน ผู้ชอนผู้แม่น้องไม้เพิ่นถ่ายอยู่พุ่น แม่น้องไม้น้องไม้น้องไม้มาลูกมา กะคองเอามาเด้อเสียงกะจะแหบๆหน่อยนึงเพราะว่าอัน เป็นน้ำแม่น้องกิ๊บพักผ่อนมาเพียงพอบางในสิวก็ซ้ำปูมือแล้วสะดอกนอนดึกตื่น ช่วยบ่แม่นนอนดึกตื่นเช้าเลย <laughs> โอ้ยเสียงก็หายไปบ่ได้เอามา หลายคนอยู่น้องไม้ น้องไม้ก็แม่น้องไม้
สบายดี
โอ้ยลูกหลา มาน้ำมืดแต่แม่ลูกอ่อนเอาสบายดีก่อนเด้อ
สบายดีก่อน
สวัสดีจ้าเดี๋ยวเอาจ้าก่อน จ้าก่อนลูก
จ้าก่อนเร็ว
จ้าจ้าเร็ว
จ้า
จ้า โอ้ย ไปหน่อยนี่ ไปช้อนห่วงเนาะ ไปสิปล่อยตรงนี้
นั่งลง
สามคนสามแม่ลูกกัน
นั่งลงตรงนี้
น้องกิบถ่ายอยู่นี่แล้วลูกเด้อถ่ายโฮมไอ้อ้วนอ้วนมาพี่อ้วนสบายดีก็แล้ว สบายดีสบายดีโอ้ยอ้วน พุ่นอีกตัวหนึ่งหมาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ต้องกินว่าขนมนะ ขึ้นหอดชี้ตาคอยดิ เจ้าเจ้าเขาจะอื่นไปชอนไป
สอนบาทนึงก่อนแล้วก็จังไป
เออตอนมาถึงกับพ่อ วัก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 แฮมเด้อแฮมเด้อ นี่ชอนขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย ถึงน้อยนึงหัวเขียดกับหัวกบกับป่า มามามาโชคเอ้ยโชค โอ้ยผักกันดินน้ำนะบัดนี้ มาลูกมามามา เดี๋ยวแม่น้องไม้เอาน้องไม้ไปนอนก่อน มามามา โอ้น้องโชค เอาเก็บลูกเก็บ แม่นางงำนี่ก็เอาเด้อลูกเด้อ มามา โอ้ยบ่ได้ชอนคือเชาคักเถอะจัน มีแบบนี้เด้อนี่เอาขี้มันออกพร้อม ใช่ลูกโอ้หัวกบประหัน หัวกบโอ้ก็เก็บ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 
กบ
เดี๋ยวอัน ถามแม่น้องไม้
ป่า
อ่ะไป นี่ตะกร้าอีแม่กับพี่น้องเอ้ยว่าสีทาดำหน้าซอย มันสิยาวพ่อยาวอยู่บ่นี่อ้วน อ้วน โอ้จักซื้อได้ชื่อเพิ่นอ้วนเพิ่นโอ้ยนะเดี๋ยวอันแม่น้องไม้เอาน้องไม้ไปนอนให้บ้าบอยร้านแม่น้องกิ๊บเอาสบายดี FC ก่อน
สบายดี
ไปชอนผมกับยาวอดีร้านก็ได้ ชอนอันนั้นเล็กน้อยชองคนพักกระเด็นดินน้ำแล้ว โอ้โหกบใช่ขี้ ใช่ขี้
โอ้ย
เก็บลูกเก็บ
เอาแม่
เอาลูกเอา
หอย
เก็บละ
กบ
กบเปล่า ใช่ขี้นะบอย
อืม
ใช่ขี้แน่อัน โชคชัย โอ้ย ชุ่มอะไรชอนยังพากันเช่าเมื่อยแท้ลูก ฮะ
กบ
กบ เอาใส่ ใส่ลูกใส่ ไปดินน้ำโตอีกนะ ปลาก็เอา ปลาอะไรมามุกให้พ่อ มุกให้พ่อโอ้ เก็บลูกเก็บ สอนตามให้หน้าพี่น้องเอ้ยหน้าพระท่านได้ดำ เฮ้ยลุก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 
ลูกปลา
โอ้ปลาปลา โอ้ยเนาะ ปลาตัว
โอ้
ลูกหลาข่อย พอเห็นในแต่ละหาย เด็กจีตุ่ม
เก็บกูกัน
เก็บเก็บ ใครนี่พักของนะบอย เฮ็ดแตะน้องเอา เมื่อยบ่โชค เมื่อยบ่ ไผแตง
เต้งดิ
ฮะ โอ้ยเสียงบ่มีซ้ำ ไป ปะ นี่ ไป ชวนไป เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแถวหน้าเองนี่แหละ ถือมาในคลองนั่นลูกละ ปลากระเด็นนิดน้ำ บ่อยกับบ่นุ่งเสือแขนยาว น้ำไหลอยู่เลย ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย หอยชะดี พุ่งตัวใหญ่มาลูก โอ้ยลูกหลาแม่ ซื้อกระโขงเอาให้ ฮะ ปลาน้อยก็เอา หอยก็เอา ว่าแต่มันกินได้เอาเบิดนี่ปลาเข็งหน่อย ฮะ เป็นกบปะเนาะ ชวนปลาตามห้องแต่สิได้เนาะ ปลาน้ำบกนะ โอ้เขียดจีนา เขียดติ๊กไอ้
เบิ่งหน้าขี้ดินของมึงเลย มึงรุดเอา
<laughs> เอ๊ะ
เขาลอยเอา
น้อยเอาว่าจัง
ลอยเอา ลอย
โอ้ ทีมนว่าชงค่ะ
จักทีมใช้ดอกชงนะกะ หนูเขียดจีน่าแล้วนี่เนาะ
เขาคุย
ไปไปไป
มาใส่ป้าค่ะ
เอานี่ ปลาตัวแค่นี้ตรง
ช่วยช่วยเด้อเด้อเด้อบ่ย่านบ่
อืม
บ่ล่า
มาลงมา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  มาเก็บพี่ลูกมาไหม
ตายบ่ล่าตายรถบัดนี้
เมื่อแล้ว ไปไปไป เก็บลูกบ่ได้หวกหลายคือหยังนี่นะฮะ เก็บลูก เก็บซอยกันเด้อ พ่อปั่นให้โดดพ่อปั่นเห็นแน่นหน้านี่แม่นบ่
แม่น
นั่น เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย บ้าเออขึ้นคณะลูกแม่ได้พากล้าแล้วแม่ แม่ ร้านจะพากล้าวะนะ ไปตามคณะลูกไปตามคณะเมื่ออาบอะไรนะเช้าซอยไฮชงนะ เช็ด โอ้ยชดีได้พี่น้อง แม่งยังไงเนาะหกกบเลย ปลาก็มีเลย สวนหวกเลยหอยพี่น้อง หอยชาดี ป้าเจ้า ป้าไปนี่กินข้าววัดได้นี่ ตำบักหุ่งนี่กับปูน้อยนี่กะ เด้ ห่านใครกลัวนอนอยู่เลยดิ เห็นหอยพี่น้องเอ้ยหอยชาดี สองหน่วยบ่อย จังหน่อยบ่อยคือเห็นสามหน่วยอยู่ค่ะบางหันเอ้า โลทั้งนั้นดูมีบ่ ปะพี่น้อง ตอนนี้ก็เช้าได้ชนก็ได้ร้านก็ย่างเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวเมื่อเฮ็ดกินข้าวเช้าก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินเพราะเฮ็ดหันเฮ็ดนี่นะ <laughs> มื้อเช้านี่ก็ว่าปานกระโทรมาถามลูกเพิ่นอยู่ ไปดำหน้า ดำทาแม่น้องกิ๊บว่า อย่าสุจงให้ใหญ่ๆไว้ทา <laughs> อากะยาดำไปเรื่อยๆดำทาพี่น้องเอ้ยไปมีหน้าที่หยังก็เฮ็ดอันนั้น ปะเดี๋ยวเมื่อพ่อกันอยู่เฮือนพุ่นแหละเมื่อมุกเอาบ่หรือสิอุกะเมื่อเบิ่งน้ำกันสนุก นี่ เลาะเมื่อพี่น้องเอ้ยยังเพราะว่าข่อยย่างเลาะออกมาพุ่น ตามโคกนี่นะ ตามโคกนี่ก็จะมีผักใส่ตันเลย มี FC เพิ่นขอแม่น้องกิ๊บมาว่าให้แกงผักใส่ตันให้เบิ่งแหน่ แกงผักใส่ตันใส่ไก่อย่าฟ้าวพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ มันยัง <laughs> หลายอันหลายแนวสินะอันนี้ก็ ดึงเวลาเอาสินะ ไป หาเฮ็ดกินก่อน มาเอาเทือนนะพี่น้องเอ้ยอู้กินไปยังนะ กินไปยังลูกข้าวผัดกุ้งบ่โชคเอิ้นปลาลุงกินน้ำนี่ปลาลุงเอ้ย
บาลูกเอ้ย
ปลาลุงเอ้ยกินยังลูก
กินข้าวผัด
ฮะ แนมปลาลุงตีแนมปลาลุงปลาลุงเบิ่งเจ้าอยู่กิน
ขี่รถเนี่ย
ฮะ แครอทโอ้ยหัวจักหมดแครอทอีก น้องกิ๊บเอิ้นปลาลุงกินข้าวน้ำตีลูก ไปไปไป เมื่อยดินน้ำได้นี่นุ่งอีเสือตัวนี้วาดนี่เอากินกินลูก ใช้ได้พออูนะ ไปเดี๋ยวเฮ็ดกินมานี่ก็ได้โอ้ยเนาะลงแน่ นี่โอ้ขึ้นมาหอดเฮือนไฟเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งแน่ เฮือนอยู่เฮือนเช้าก็ได้หกอันนี้ปิ้งยังบ่อย ปิ้งปลาทู กองค่ำไปเผาตะกร้าให้ป้าบ่มาจนปานนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ปิ้งปลาทูปิ้งปลาทูตำแตงบ่ เดี๋ยวมุกอันหวกสัตว์ เฮ็ดกินถ่าก่อนพี่น้องเอ้ย แม่น้องโชคยังไปธุระ อ๋อเอาดอกอ๋อใส่ใบพัก สำบายเลย กระปูนน่าสะอ่อนจัง มันบ่ค่อยมีปานไหนคือจัง ทางบ้านบ่ปั่นพี่น้อง แต่ว่าหอยเชอรี่นี่ เยอะแยะ เฮ็ดอันอ้อเอาอ้อใส่ผ้าอีตู้ ทั้งหัวทั้งแม่นางงำนี่แหละ แน่ กระปูนะบอย แล้วก็มีแม่น้องโชคเพิ่นซื้อปลาทูมาไป เวียงมื้อเช้านี่ ได้ปลาทู อุ้ยเอาไม้ใส่บ่ล่ะ เอาใช้ไม้ไม้ใส่ให้นาง มันลูก เอาผักบัวละพาบ่มีบ่ นี่เอามาไปเอาไหม
อยู่ใจคือบอกกูจะเลย
เอา
มึงบอกกูแค่บอกกูอ่ะ
เอาผักบัวกับผักบัวละพายังว่าอยู่ดิ
มึงบ่ได้ออกบ่ละพัน
โอ้ย สั่งบ่ได้ เอาใจใส่เนาะ แมวแมวแมว เตียวเตียวเตียว พี่รถอะ มันบ่มีท่านี่แม่นบ่สุกสับนะไหน
ไปไล่โลด
เฮ็ด
ไล่โลดเด้อ มาเด้อมาเด้อ
เอาขี้มันออกแล้วปลาซิวก็อย่ามันขมไปหน่อย เฮ็ดสู้ปลาซิวก็กินได้บ่
กินได้
อีพ่อน่ะไหน
เขาบ่ให้กินปลามีเงี้ยง
เออแสดงว่าปลาซิวกับปลาน้อยมกอิหยังก็ได้เนาะ
แม่นบ่มีเงี้ยง
คันสิเว้าใช่ว่าปลาบ่มีเกล็ดนี่บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาบ่มีกลาง
ปลาบ่มีเกล็ดนี่มีแต่ปลาไหลเท่านั้นแหละบ่มีเกล็ดเลย กับปลาตั้งโกเท่านั้นแหละ แมวแมวแมวลูกแมวแมว แม่นางงามกับมุกใช่กันได้แหละ ตำแตงพี่ยังตำแตงกวาบ่
ล้างก่อน
นี่ มีชีวิตได้มาช่วยเลยพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นนอนน่ะซอยกันเอ้ยน้องกับคนละไม้คนละมือผู้หนึงเฮ็ดแนวหนึงผู้หนึงเฮ็ดแนวหนึงนะ
ล้างมันสะอาด
ผู้หนึงเฮ็ดแนวหนึงผู้สองเฮ็ดแนวหนึงซั่นดอกพอดีออกอีพอกินได้อยู่ดอกเนาะ
ได้
เอาบิดใส่ผักหอมนะ เกลือเว้ยสำคัญให้น้อยหนึงที่สุดเนาะ
บ่เอาหลายได้
เพราะว่า เกี่ยวกับหมักไข่หลังพี่น้องเอ้ยต้องระวังความเค็ม
ระวังนำความกินความอยากแล้ว
แล้วกินได้ก็มีแต่ว่า เฮ็ดอ๋อไอ้พอ
ได้ หอมสีหอมๆจักหน่อย
เอาน้ำใส่หน่อยหนึงเด้อ ใส่อีตูน้ำหลัง
จ้า บ่อไทยสิได้ลงบ่อไทยสิ
เป็นหยัง
ไป
บ้านพี่เมืองนอกเฮาว่าไป โอ้ยควันตรวจๆแท้ไหม เพื่อนไฟกันเลยพี่น้องเอ้ย เอาล้างนี่ ก่อนสิได้เมื่อนี่ย่านได้เฮ็ดใหม่ให้เบิดนี่ซั่นดอก บ่มีผู้อยู่เนาะผู้เฒ่าสองเฒ่ากับกองคำหลาน อ่ะเดี๋ยวมันฟดก่อน
ตำหมักแตง
แม่สิไปได้จะตำหมักแตงเพิ่นว่า
ตำหมักแตงกินกับปิ้งปลาทูพี่น้อง
ข่อยอ้ออัน
แม่คว้าแม่คว้า
ปลากับอ้อหัว พ่อกับผู้ใดเพิ่นอยู่ในเฮือนผู้ พักผ่อนน้องกิ๊บกระดิ่งก็ต้องโซ่ใครแน่มาพี่ก็มี ผู้ดินหลายคนพี่น้องเอ้ยสุดใส่เพชรเด้
ดีงาม
เจ้า ตำแตงอัน แตงกวาบ่นี่
แตงกวาได้ไหน
แตงกวาให้เนาะ
หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่ๆแม่นหมากแตงหลาย
เอื้อยสิเบิ่งเองล่ะ เอื้อยสิเฮ็ดกินให้กิน โอ้คกกันเนาะมันบ่คือคกบ้านเฮาเนาะ
โอ้โคกแป้ง
คกแป้งคกสมัยโบราณเลยนี่ไหน โอ้ยไปหาบ้านเฮาคือสิบ่มีเลยเฮ้ย
บ่มีเลย
บ่มี
บ้านเฮาชวนอันนี้ กินเปรียบกับพวกไม้
แต่โคกเครื่องคอยสิแตกรู้เพราะยัง บ่ชีวิไลกับบ่าวกับพ่อ ทีมมาได้ปุ้งปังปุ้งปัง มักเล่น เอามีดก่อน
เจ้าจังใส่แม่จังใส่
เอามีดตำไปก่อนเนาะ
สุกแล้วพี่น้องเอ้ยปรุงก่อนเดี๋ยวทาแล้วจึงตำหมักแตงปรุง
หมูหวก
แตงเรียบร้อยปิ้งปลาทูตำบักหุ่งหมู
ตำแตงจ้า
เอาโจมไปไว้พื้นที่เจ้า นี่คันเป่งอีก
เจ้านั่นกะ กินตัวนี้พอ
ข่อยเย็บเอาก็ได้จับนี่
กับเพิ่น แอน
อีทอนมันให้กูได้ตอนหนึ่งกูเบิ่งกูจำตัว
มาพี่น้อง พี่ช้างแม่
โอ้ย
เจ้าอยากไหว้อันนี้บ่
ของมากเลย
เอากินกินกิน
มันให้กูได้ตอนหนึ่งสิ
ตอนนึงบ่
เอ้ยกูมันใจดี
แม่บักสูงมัน
เมื่อข้าวตูกนึงสุกอยู่
กูมักแท้ๆตัวนี้
ให้กินแม่น้องโจ้
อิ่มแล้ว
บ่แซ่บคือจังอยู่พุ่นบ่
จอกแทก
แซ่บอยู่
แม่งนางงามเลยกิน
สิได้งามบ่
เลยงับกอกเก็บไปถากมันสุกกร
โอ้ยมันก็บ่ได้นั่งตากมือเลยหอย
กินน้ำมันมันจะในช่วงถ้วยไปเลยฮะ
ซ่อนถ้วยหัวสองคนน่ะ โบราณเพิ่นว่า
ข้าวเบียดเบียด หลานฉันได้กินข้าวช้ำนอนก่อน นอนอยู่ไหนพ่อ อยากนอนแห้ง ตอนนี้แม่น้องกิ๊บกะกินข้าวอิ่มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยทายกะปะติดปะตอบ่ได้ต่อเนื่องกันปานใดซะดอก หางนกโอเคเดี๋ยวแม่น้องกิ๊บไปซอยอันเขาเจ้าเฮ็ดเพราะว่ามีท่านหมอเขาเจ้ามา อันมาปัวพี่น้องเอ้ยเอิ้นว่าอันค่ายปัวสินะแม่น้องกิ๊บก็พาอีพ่อไปห้องหมอคลินิกห้องหมอเข้าไปเบิดซุอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ข้ามไปฟังพุ่นเนาะทางแถวอุบลทางมุกยังบ่ทันไปแต่ว่าก็ลองทางนี้ซะก่อนทางไสยศาสตร์พี่น้องเอ้ยเนาะก็ แล้วแต่ความเชื่อถือบางท้องถิ่นใดอันนี้ใดเนาะบางท้องถิ่นก็จะเชื่อถือบ่คือกันเนาะก็สำหรับที่ว่าอันผู้ใดบ่เชื่อถือก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเฮ็ด มีหยังแน่เนาะที่เพิ่นมาเฮ็ดนี่ชื่อว่าค่ายปัว ทางใดเฮาก็ต้องปัวไปนำพี่น้องเอ้ยว่าแต่มันดีนะทางตาบ่เห็นก็เฮ็ดทางโรงหมอก็ไปสินะเดี๋ยวเฮ็ดตัวนี้ก่อนมื้อนี้นะ
ยืนในสวยไว้ไล่สีขาว
นี่ แม่สิได้ยิบคันมาเป็นพี่น้องเอ้ยแต่ว่างามๆนี่บ่แม่นของเราใด <laughs> อันงามๆนี่ของอีพ่อเพิ่นเพิ่นเย็บไว้ให้เบิ่งนะ
ของแม่จีบไรอันนี้
อันนั้นข่อยเย็บก่อนได้ประมาณ เบื้องละ 3-4 ลูกนี่แหละเพิ่นสืบต่อ
ต่อ
อัน จักลูกก็2 4 6 7 7ลูก8แถวได้คันมักเบ่งนี่ได้ หาแต่เคยได้ยิน เฮาเคยเฮ็ดมีแต่อัน3ลูก
สามลูกบนราคาสี่แถว
4 แถว โอ้จะสิมืดๆจักหน่อยเด้อ เครื่องเฮ็ดก็มีอันนี้คันหาเนาะพ่อเนาะเขาเอิ้นเนาะ
อืมขันหา
อีพ่อเพิ่นพ่อจะมาแต่ไส
อีแม่ก็บ่ไปออก
บ้านหยัง
กินนางเมืองโขง
โอ้เมืองโขงขี้นาคมาไกลไปเด้
แม่น
เนาะ
ใกล้แล้ว
เมืองโขงขี้นาคขี้นาคเมืองโขงคือกันเนาะ
แม่น
บ้านไม่ใหญ่ที่บ้านไม่ใหญ่
บ้านแม่ใหญ่ข่อยพุ่นแล้ว
อืม
ก็ย่าเดี๋ยวให้พ่อเพิ่น
จะโตอยู่
เฮ็ด
โตที่หน้า
คันดีกะ ถมธนาบุญคุณเพิ่นเนาะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อถือบางท้องถิ่นกะบ่คือกันเด้อพี่
แม่น
เพราะว่าอยู่โตที่หน้า
น้องเด้อ
แม่น
สินพื้นไผบ้านเนาะพ่อเนาะ
บ่
แม่น
ได้สินพื้นไผว่า
อืม
แล้วก็ ไข่อ่ะเดี๋ยวจังเบิ่งไปนำกัน
ไข่แตนหนึ่ง
เบิ่งทางนอกกะ ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ยโชคโชค ชูออกเข้ามา เข้ามาลูกเข้ามาพุ่นน่ะฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ปาโท ว่าสิดำหน้าช่วยแม่ก็บ่ได้ดำเนาะ <laughs> กล้าบ่ทันยาว ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแบบนี้กินฮอดหัวหน้าเพิ่นน่ะเด้จะดอกให้นะให้ตากล้าจะดอก โท ฝนตกแล้วกินฮอดพ่อได้เนาะด่าเนาะกินฮอดอีพ่อปั่นนี่เนาะ กินฮอดพ่อปั่นน้องกิ๊บบ่า โท ตอนนี้ก็ฝนเช้าตกแล้วพี่น้องเอ้ยยิ้มๆยับๆโอเคบ่ได้ถ่ายต่อหรอกพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เอาสำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพ่อแม่น้องกิ๊บใหม่ ยังสิอยู่นี่หลายมื้ออยู่สะดอกเนาะกะมื้ออื่นว่าอันคิดว่าอยากกินแกงหน่อไม้หลายมื้อเลยได้เขาบ่ได้กินแกงหน่อไม้อีพอแล้วก็ดีขึ้นตามน้ำลับเรื่อยๆนะก็ได้ว่าคืออยากแกงหน่อไม้สิไปหาอยู่ข้างหน้าเอามื้ออื่น คิดว่านะโอเคคลิปนี้เอาสำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพ่อแม่น้องกิ๊บใหม่สะดอกกะขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อกะฝนตกแห้งๆมานี่คิดฮอดหัวหน้าเพิ่นอยู่บ้านจะดอกบ่แม่นหยังดอกดำนา <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย